โอ้ยมันเย็น มันเย็นเหรออู้เย็น เย็นมากเลยก็มันอยู่ข้างนอกอะลูกปะ ไปกันเลย วันนี้มาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ โอ้ยดู หลังปีใหม่ค่ะไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ ดูผักก่อนนะครับ ดูช่องผักก่อนนะครับ แม่จะซื้อผักอะไร มามีซื้อผักอะไรนะ มีผักอะไรให้มามีนะ มีอะไรลูก มี เห็ดนางฟ้าก็มีนะจ๊ะเห็นบ่ตรงนั้นเห็ดนางฟ้า ถั่วงอกก็มีข้างบน เดี๋ยว ก็จะซื้อแตงจ้ะ ซื้อแตงไปตำ นี่ไง 19.51 โครนจ้ะ ต่อแตงหนึ่งหน่วย ซื้อหนึ่งหน่วย ผลไม้ไทยก็มี ลิ้นจี่ มีลิ้นจี่ด้วยก้า จะซื้อลิ้นจี่ปะ เกาลัดก็มีนะจ๊ะ สงสัยเป็นลิ้นจี่อบแห้งอะ ซื้อลิ้นจี่กันนะ ซื้อลิ้นจี่แล้วต้องเอามาสั่งนะจ๊ะ เดี๋ยวว่าจะสั่ง <laughs> กด start สิดู มันคือว่าขึ้น Overfluten นี่ไง ลิ้นจี่ กดตัวนี้เข้าไปจ้ะ ดูซิว่ามันเท่าไหร่ <laughs> 21 โครนค่ะ ปิดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ย่างกันต่อค่ะ อันนี้เป็นช่องขนม วันนี้เราไม่กินหนมนะ เราไม่ซื้ออะไร อันนี้ก็จะเป็นอาหารอาเซียนนะจ๊ะ ตรงนี้เลย แต่ว่าตรงนี้มันห้างนี้มันขนมหรือว่าอาหารไทยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะ
De brukar säga Santa Claus.
Santa Claus. Jajamän, på engelska de kallar för Santa Claus. <laughs> Jajamän, Santa Claus. Ska vi gå och leta på drickyoghurt eller?
Jag vill börja hemma. Jag vet inte på
Mm. Ska vi gå och köpa blöja till Oskar då?
Jag kan börja säga 10 på
Klarmannen. Köpa gröt. Gå och köpa här. Oj!
Nej, flaska där.
Köpa. ซื้อนมให้ออสการ์ก่อน เราต้องดูก่อนว่ามันกี่เดือน อันนี้ 24 månad ของก้าไม่ใช่อะเอ้า อันนี้มันเป็นนมแบบว่า special นะ มันว่ามันนมธรรมดา โปรนี่เลย อันนี้เลยมั้ง เดี๋ยวเรา flytta ตรงนี้ออกไป เราต้องอ่านก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันซื้อไปผิด 12 เดือนนี่น่าจะใช่ตัวนี้แหละอ่ะเนี่ยนมสำหรับเด็ก นมสำหรับเด็กในวัย 1 ปีค่ะ เขาก็จะบอกอยู่สูตรมันบาสเตียนทำไรอ่ะ Du kollar lite va? Vill du köpa någonting? หนูซื้อหยังบ่อุ้ย <laughs> Pappa อยู่ไหนเนี่ยบาสเตียน En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Bra! Va?
Det är de absolut billigaste, 10 kronor styck. Producerad av Konung i Bollnäs, där bredvid Driver. Våtservettsfabriken i Bollnäs.
Ja, visst.
10 kronor.
Ja. Akta dig, Bastian ska hoppa en gång till. Kör nu! Oj, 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 oj. Bra!
Du får hoppa ett ben då. Hoppa på ett ben. Bra. Sådär, bra. Bra, bra. เบิ่งเดียวดีกว่าเนาะ Köp tre. Jag är klar, en är klar. อุ้ย Den här passar Oskar.
Superrolig.
Nej. Mina första bondgårdsdjuren.
Oskar.
<laughs> Ja, till dig. Ja. Den passar Oskar. Vill Bastian också ha en bok, ลูก
Då får inte där.
Vilken? อันไหน อันข้างบนนี่เหรอ
Den med dinosaurierna.
อ๋อ หนูอยากได้เล่มนี้เหรอลูก โอ้ย ไดโนเสาร์เดี๋ยวนี้บอกครับ Varsågod. ขอบคุณครับแม่ก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ปะลูกปะ ไปจ่ายตังค์กันปะลูกปะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันจ้า ซื้อของเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะจ๊ะ เอารถเข็นไว้ที่เดิมจ้า เอมินจอดเติมน้ำมันรถก่อนจ้ะ ตอนนี้มัน 18 โครนจ้ะ แต่ว่าหม่องอื่นมันประมาณ 20 โครนจ้ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นก่อน <laughs> เติมน้ำมันที่นี่เติมเองนะคะ ไม่ได้มีเด็กปั๊มนะคะ ใส่บัตร ATM เข้าไปจ้ะ แล้วก็เลือกว่าเราจะเติมหมายเลขใดจ้ะ มันก็จะมีหมายเลขบอกอยู่จ้ะ หมายเลขอันนี้ก็ 12 อันนั้นก็ 34 ประมาณจั่งซี้นะจ้ะ เติมแล้ว เติมได้แค่ 350 โครนจ้ะ เพราะว่ามันเต็มก่อน ได้ 18 ลิตร <laughs> เอมินฟ้าวโทรบอกแม่ ให้ฟ้าวมาเติมก่อนที่น้ำมันมันสิขึ้น <laughs> เติมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ ค่ะ หลังจากที่เฮาซื้อของกลับมาแล้วจ้า จากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยค่ะว่ารอบนี้นะคะ เฮาซื้อหยังไปแน่นะคะ แล้วก็คิดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยจ้า ก็รอบนี้ที่ซื้อไปก็บ่ได้มีหยังหลายนะจ๊ะ ส่วนมากก็จะซื้อเป็นนมผงนะคะ แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็มีแตงกวา แล้วก็มีแพมเพิร์สให้เด็กนะคะ แล้วก็หนังสือสองเล่ม เส้นสปาเกตตี้ แล้วก็นมนะคะ แล้วก็พวกยาสระผมกับครีมนวด แล้วก็น้ำมันแค่นี้ค่ะ ไป ราคาที่เฮาจ่ายไปที่ซื้อของมื้อนี้นะจ๊ะ เดี๋ยว ประมาณเท่าใดเนี่ย คิดเป็นเงินก็ประมาณ 969.68 สตางค์จ้า 969 โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,500 จ้ะ 3,500 บาทค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับช่องสาวอีสานพลัดถิ่นนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ